สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันในวิชาการงานอาชีพของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 ค่ะ เรื่องของงานประดิษฐ์นะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ เราเรียนในเรื่องของประเภทของงานประดิษฐ์ไปนะคะ ก็สรุปง่ายๆ ก็จะมีของเล่น ของใช้ แล้วก็ของตกแต่งนั่นเองค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการประดิษฐ์ของใช้ในโอกาสต่างๆ โดยใช้วัสดุในท้องถิ่นนะคะ ก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราก็เรียนในเรื่องของวัสดุในท้องถิ่นที่เป็นส่วนต่างๆของพืชนะคะ ก็จะมีอะไรบ้างคะ เมล็ดพืช เครื่องจักสานต่างๆ เปลือกไม้หรือ เชือกปอกระถางดินเผาต่างๆนะคะ ที่เป็นวัสดุในท้องถิ่นนะคะ ที่เป็นส่วนต่างๆของพืช แล้วก็ในเรื่องของวัสดุในท้องถิ่นที่เป็นส่วนต่างๆของสัตว์นะคะ ก็จะมีอะไรบ้างคะ ไม้กวาดขนไก่ ปลามีเกล็ดเอามาทำเป็นของตกแต่งต่างๆนะคะ อันนี้เราเรียนไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว มาดูสัปดาห์นี้ค่ะ วัสดุในท้องถิ่นประเภทหินและดินนะคะ ก็จะมีหิน ดินเหนียว ที่ทับกระดาษภาชนะดินเผา โดยเฉพาะอย่างยิ่งบ้านเรามีหินเยอะนะคะ ก็คือเอามาทำเป็นอะไรลูก ครกอ่างศิลา เห็นไหมเต็มไปหมดเลยนะคะ อันนั้นก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดชลบุรีเช่นเดียวกันนะคะ หรือวัสดุในท้องถิ่นประเภทผ้าค่ะ ว่าจะเป็นผ้าทอพื้นเมือง เศษผ้า กระเป๋าจากผ้าทอพื้นเมือง หรือพรมเช็ดเท้าจากเศษผ้านั่นเองค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะก็จะสร้างความเป็นอยู่อย่างพอเพียงนะคะ นักเรียนน่าจะเคยคุ้นหู คุ้นตานะคะ เรื่องของโครงการ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ หรือเรารู้จักกันว่า OTOP นั่นเองนะคะ เป็นโครงการที่รัฐบาลกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับท้องถิ่นต่างๆนะคะ เพื่อที่จะส่งเสริมให้คนในท้องถิ่นนั้นสร้างอาชีพ แล้วก็สนับสนุนผลิตภัณฑ์เฉพาะที่มีจำหน่ายในท้องถิ่นของแต่ละตำบลนั่นเองค่ะ มาดูดูว่ามีอะไรบ้าง ประเภทอาหารค่ะ ก็ดูว่าที่ที่ตรงนั้นมีอะไร เช่น มีกล้วยเยอะ ก็ทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับกล้วยตากนะคะ หรือมีปลา เอามาทำเป็นปลาส้มต่างๆนะคะ นอกจากอาหารแล้ว เห็นไหมคะ มีกล้วย เอามาทับ เอามาสร้างแปรรูปนะคะ ให้เกิดอะไรคะ การจำหน่ายขึ้นมาทำให้อยู่ได้นานมากขึ้นนะคะ อันนี้คือกล้วยตากกล้วยทับมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลย หรือ ผลิตภัณฑ์อื่นๆ เช่นเอาผ้ามาทำอะไรคะ แจกันดอกไม้เป็นของตกแต่งต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีอะไรคะกระเช้า หรือบางที่นะคะก็จะมีผลิตภัณฑ์ ยานวดยาหม่องเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มีอะไรอีกเครื่องจักสานนะคะ เอาไม้ไผ่มาทำเป็นตะกร้า อันนี้ก็ดูว่าที่ไหนมีไม้ไผ่เยอะๆนะคะ อย่างบ้านเราก็มีนะคะชลบุรีเนาะ หรือนำมาทำเป็นของใช้ และของประดับตกแต่งในบ้านเห็นไหมคะ เอา ไม้ไผ่มาทำเป็นอะไรลูกนะในรูป มีโคมไฟ หรือเอาไม้มาทำเป็นทัพพี มีเก้าอี้ มีหมอนจากผ้า นะคะ หรือช้างที่นักเรียนเห็นอยู่ก็คือแกะสลักจากไม้นั่นเองค่ะ มีอะไรอีกนะมาดูของจังหวัดชลบุรีบ้างนะคะ กล้วยอบแผ่นค่ะ เครื่องจักสานพนัสนิคม แจกันจักสานไม้ไผ่หุ้มเซรามิก ตะวันออกหมูหยองเคยกินไหมคะ เป็นของจังหวัดชลบุรีนะคะ หรือทองม้วนรสทุเรียนค่ะ เคยกินหรือเปล่าเอ่ย สิ่งเหล่านี้คือแล้วแต่ว่าในท้องถิ่นนั้นๆมีอะไรเยอะนะคะ ก็เอาจุดเด่นตรงนั้นมาทำเป็นโอท็อปนั่นเองค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็คุณครูไม่มีการบ้านให้นักเรียนนะคะ จัดการการบ้านเก่าให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวครูจะนัดส่งงานอีกทีหนึ่งสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ